ข้อหาหลักนะครับ ในกลุ่มพนักงานกลุ่มแรกจะเป็นกลุ่มการเก็บรังนกนะครับ กลุ่มพนักงานกลุ่มที่2จะเป็นกลุ่มที่เรียกรับผลประโยชน์ นะครับ ก็จะมี1รายนะครับ ความผิดก็จะมี2ข้อหาด้วยกัน คือ เป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบนะครับ แล้วก็เป็นเจ้าพนักงานเรียกรับหรือยอมจะรับทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดสำหรับตนเองหรือผู้อื่น โดยมิชอบ เป็นไปตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 149 และมาตรา 157 ก็อีกกลุ่มเจ้าพนักงานอีกกลุ่มก็จะเป็นการ ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบอีก1รายนะครับ ความผิดก็คล้ายกันแต่เป็นความผิดฐาน 157 เพียงข้อหาเดียวนะครับ ในคดีนี้ ยังมีผู้ต้องหาที่ยังหลบหนีอยู่1คนคือนายสุธรรมขุนล่ำนะครับ ซึ่งอยู่ในระหว่างการติดตามตัวมาดำเนินคดี ใน วัน พฤหัสครับ ผมได้เสนอ ท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ซึ่งท่านได้อนุมัติ ให้ ตั้งคณะพนักงานสืบสวนสอบสวน โดยผมมอบหมายให้พลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพาลเป็นหัวหน้า พนักงานสืบสวนสอบสวนในคดีรังนกคดีนี้นะครับ ก็วันพฤหัสก็จะมีการ ไป รับมอบตัวแล้วก็ แจ้งข้อกล่าวหาผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับ หากมีความคืบหน้าใดก็จะนำแถลงต่อสื่อมวลชนให้ทราบในโอกาสต่อไป สำหรับใน คดีอื่น เนื่องจากว่า <coughs> ทางท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ ให้กรอบไว้เยอะหน่อยครับสำหรับของผมเลยไม่รู้ว่าจะทางสื่อหรือ ทุกท่านเนี่ยมี ข้อมูลที่อยากจะถาม ในเรื่องคดีอาชญากรรมหรือคดีอื่นเพิ่มเติม หรือในคดีที่แถลงไปแล้ว อย่างไรบ้าง อยากจะขอทราบความเห็นของทางสื่อมวลชนด้วยกัน เชิญครับ มีไหมครับ
สอบถามคดีรังนกครับ
ครับ
เจ้าหน้าที่ของรัฐ4รายที่เข้าไปเกี่ยวพันนะฮะที่ว่าศาลให้มีหมายเรียกครับพอจะเปิดเผยชื่อได้ไหมครับระดับไหนบ้าง
รายละเอียดขอยังไม่เปิดเผยชื่อดีกว่าครับ เพราะว่า ก็ถ้าเปิดเผยชื่อเนี่ย มันก็อาจจะกระทบต่อ การรวบรวมพยานหลักฐาน แล้วก็ในการติดตามตัวมาดำเนินคดี แต่ว่า ผมก็เชื่อว่า เขาคงไม่หลบหนีนะครับ แต่ว่า มันไม่ถูกหลักที่จะไปเปิดเผยชื่อก่อนที่จะมีการดำเนินการ
หมายถึงเป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ของจังหวัดนะฮะ
ก็ เป็นข้าราชการแต่ยังไม่ถึงชั้นผู้ใหญ่ครับ ระดับกลาง
เป็นระดับข้าราชการการเมืองอย่างนั้นไหมครับ
ดูเหมือนจะมีครบ
มีตำรวจด้วยไหมครับท่าน
อันนี้คงไม่รอด <laughs> คงมีด้วยครับ
มีไหมครับ
มีตำรวจอสฝ่ายปกครอง ผู้ใหญ่บ้าน พลเรือน
ระดับหัวหน้าสถานีโรงพักใช่ไหมท่าน
อันนี้ผมขออนุญาตไม่ตอบครับ อยู่ในรายละเอียดอยู่ในสำนวนนะครับ
คือเป็นกลุ่มที่เรามีการสั่งทางปกครองทางวินัยให้ออกให้ย้ายพ้นตำแหน่งใช่กลุ่มนี้ไหมคะ
ขออนุญาตทวนอีกทีได้ไหมครับ
หมายถึงว่าตำรวจเนี่ยค่ะเป็นกลุ่มที่เราเคยมีคำสั่งให้พ้นจากตำแหน่งก่อนหน้านี้ไหมคะ
อยู่ในจำนวนที่เราเคยมีการสั่งย้ายหรือว่าสั่งให้ออกจากราชการก่อนหน้านี้
ก็มีทั้งอยู่ในจำนวนที่เคยมีคำสั่งให้ ไปประจำ ที่สปก.ของภาค 9แล้วก็ของจังหวัดพัทลุงนะครับ แล้วก็มีส่วนที่เพิ่มเติมซึ่งได้จากการ รวบรวมพยานหลักฐานและสอบสวน ผู้ต้องหาที่เกี่ยวข้องครับ
ทั้ง4รายนะครับมีติดต่อเพื่อจะเข้ามอบตัวยัง
ก็มีติดต่อบ้างแล้วครับ ก็นัด ไว้วันพฤหัสทีเดียว
ท่านค่ะโฟกัสที่ตำรวจนะคะที่เป็น1 ใน 4เนี่ย ที่ไม่รู้กี่คนนะคะ
ขออนุญาตขออภัยช่วยทางไมค์ได้ไหมครับ
ค่ะขออภัยค่ะท่านค่ะในส่วนของตำรวจนะคะที่ท่านบอกว่ามีตำรวจด้วยที่เป็นเจ้าพนักงานที่เรา